สวัสดีครับ ผมชุณพินัยธรรมนะครับ จากช่อง ชุณพินัยธรรมนะครับก็ผมทำห้องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ต่างๆนะครับในเน้นไปหนักไปทางด้านของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ อยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็มีเฟซอยู่ด้วยนะครับ Facebook ก็จะเป็นกลุ่ม หลวงปู่โต๊ะพินัยธรรมครับชุนชวนดูพระนะครับนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ความรู้อีกนะครับ ครับตามที่พระพุทธองค์ท่านปฐมเทศนาไว้ว่า ผู้ไม่รู้ย่อมเกิดทุกข์นะครับนะฮะ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่มีความรู้เนี่ยเราควรจะแบ่งปันความรู้นะครับ ให้ผู้ที่ไม่รู้เนี่ยท่านเขาพ้นทุกข์นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปเป็นคอนเทนต์เรื่องของ สิ่งหนึ่งที่ลืมทำไปเลยนะครับนะฮะ ก็การทำคอนเทนต์ของผมก็จะมาจากคำถามนะครับ ที่หลายๆคนถาม เพราะบางทีเวลาถามปุ๊บผมก็เดี๋ยวบางทีก็ต้องพิมพ์บอกหรือ Messenger บอกนะครับนะฮะ โทรคุยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิด คือเราก็ทำเป็นคลิปมาเลย เวลาใครถามอย่างเช่นล่าสุดมีคนถามเรื่องหนังสือมาผมก็ส่งคลิปเรื่องที่หนังสือเนี่ย ให้เขาดูเลยว่า จะเลือกหนังสือยังไงหนังสือแบบไหนมีอะไรบ้างหนังสือที่เกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะวันนี้ก็จะมาทำเรื่องของ ประวัติของหลวงปู่โต๊ะแบบคร่าวๆนะครับแบบโดยสังเขปถ้าจะเล่าจริงๆผมว่าคงนานแต่คลิปที่จะทำเนี่ยไม่อยากให้เกิน20นาทีนะครับนะฮะมันก็จะทำให้ไม่ค่อยน่าเบื่อแล้วก็เก็บ รายละเอียดได้ระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นวันนี้จะทำเรื่องของประวัติหลวงปู่โต๊ะกันนะครับแบบโดยสังเขปนะครับ นะฮะก็ก่อนอื่นก็เช่นเคยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นความรู้ส่วนตัวของผมนะครับ นะแล้วผมทำด้วยเจตนาที่ดีนะครับดังนั้นบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ตรงกับทัศนคติของท่านหรือ บางทีไม่ มันไม่ตรงกับทัศนคติของท่านหรือท่านรู้สึกดูแล้วหงุดหงิดไม่อยากดูก็อย่าดูนะครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องดูนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำคัญคือกดติดตามเราจะได้ไม่พลาด อัปเดตข่าวสารกันนะครับแล้วถ้าท่านนั้นมีคำถามอะไรก็พิมพ์ในคอมเมนต์มาก็ได้นะครับหรือว่า จะติดต่อผมที่ Facebook ก็ได้นะครับชุณพินัยธรรมนะครับหรือจะเป็น LINE นะครับID Line นะครับ ODD 2626นะครับก็สามารถที่จะติดต่อผมได้เหมือนกันนะครับนะฮะ นะครับก็วันนี้เริ่มต้นจากที่เดิมจากก่อนเข้ารายการก็จะถามว่าวันนี้ใส่ผ้าอะไรครับวันนี้ผมใส่เป็นปิดตานะครับ ปิดตาองค์นี้คือเป็นปิดตา กระหนกข้างครับตะกรุดคู่นะครับนะ ฮะเนื้อใบลานครับก็องค์นี้ก็ กระหนกข้าง ก็เป็นพระที่ผมชอบนะครับโดยศิลปะ ของพระปิดตาทั้งหมดเนี่ยผมชอบจริงครับ บางคนชอบจัมโบ้บางคนชอบอะไรก็ว่าไปนะผมชอบกระหนกข้างผมว่าเป็นพระปิดตาที่มีความ สวยงามมากนะครับนะฮะทำในปี 2520 นะครับ22ครับ2522คู่กับณัฐนะนะครับ นะฮะอันนี้ก็ บางครั้งก็เอามาใส่บ้างครับนะฮะบางทีก็ ถ้ามีโอกาสวันไหนนึกยังไงก็จะมาใส่แต่ละวันผมก็จะเปลี่ยนภาพไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวาระนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นปิดตากระหนกข้างนะครับที่ผมใส่ นะครับก็เข้าเนื้อหาเลยนะฮะวันนี้ก็ พูดถึงเรื่องประวัติของหลวงปู่โต๊ะวัดดู่ฉิมพีนะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านวัดดู่ฉิมพีเนี่ยท่านเป็นคนที่เกิดที่จังหวัด สมุทรสงครามนะครับอำเภอ บางคนทีนะครับไออำเภออัมพวาครับ เขาเรียกตำบลบางคนทีอำเภอบางอัมพวาแหละครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ นะฮะ ก็ ไม่มีเดี๋ยวก่อนนะฮะนั่นแหละครับถูกแล้วครับสมุทรสงครามครับก็คือผมไม่แน่ใจว่าบางคนทีเนี่ย เขานับเป็นตำบลหรือเป็นอำเภอครับประมาณนั้นนะครับแต่แถวๆนั้นนะครับ นะฮะแล้วก็ท่านเนี่ยก็เกิดนะฮะวันที่27มีนาคม 2430นะครับซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ที่1 4ค่ำนะครับเดือน5นะครับ วันอาทิตย์4ค่ำเดือน5นะครับ นะฮะ ไม่วันอาทิตย์ ใช่ครับ4ค่ำเดือน5นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนี้ครับซึ่งตรงกับวันที่27มีนาคมปี2430ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ นะฮะ ท่านก็ได้ มีพี่น้อง1คนนะครับนะฮะก็ มีน้องชายนะครับชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ แล้วท่านก็ได้ เดินทางมานะครับทางพ่อแม่เนี่ยก็เดินทางมาฝากที่วัดประดู่ฉิมพีนี่แหละครับ นะฮะตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็ได้เรียนหนังสือมาระดับหนึ่งแล้วก็บวชเป็นสามเณรนะครับ ที่วัดประดู่ฉิมพีจน ประมาณทัก ตามเกณฑ์ของการที่อุปสมบทได้เนี่ย ก็อุปสมบทเป็นพระสงฆ์นะครับแล้วก็ ประมาณอายุ26ปีเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านก็มีเป็นคู่ที่ใฝ่ความรู้นะครับ เป็นอย่างมากนะครับกล่าวกันว่าในอดีตเนี่ยเวลาที่หลวงปู่เนี่ย ท่านไปทำกิจนิมนต์หรือจะอะไรเนี่ยร่วมกับพระเกจิอาจารย์ของท่านท่านอื่นเนี่ย เวลาท่านจับสายสิญจน์เนี่ยท่านทราบ ว่าเกจิองค์นี้เนี่ย มีบารมี มีคุณวิเศษอย่างมากนะครับ ผมต้องพูดในแนวนี้ดีกว่า นะฮะ ท่านก็จะขอติดตามไปเรียนวิชา โดยหลักๆเนี่ยที่อาจารย์ท่านก็มีหลายคนครับที่หลักๆเนี่ยที่ฟังมาก็คือ ท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อลุ่ง วัดท่ากระบือนะครับ ท่านเนี่ยได้เรียนวิชายันตีนิสิงเหจากหลวงพ่อทุ่งวัดท่ากระบือพร้อมกับ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลวงพ่อทองอยู่เนี่ยแต่ก่อนท่านเรียกว่า พระเสือนะครับจริงๆหลวงพ่อทองอยู่ท่านชื่อเสือนะครับนะฮะก็หลวงปู่ท่านเคยบันทึกไว้ว่าเรียกหลวงพ่อทองอยู่ว่าพระเสือนะครับ นะฮะ ท่านก็จะได้เรียนวิชากับหลวงพ่อลุ่งซึ่งหลวงพ่อลุ่งเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนะฮะดังนั้นนะวิชายันตรีสิงเหก็มีการถ่ายทอดมานะครับโดยมาถึงที่หลวงปู่โต๊ะเป็นยันตรีนิสิงเหอย่างที่หลวงปู่โต๊ะท่านเขียนนะครับ นั่นนะฮะ นะครับแล้วก็ถ้าจัดไปแล้วก็คือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังก็เหมือนกับเป็นอาจารย์ปู่ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ นะฮะประมาณนั้นดังนั้นก็เวลาที่หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเวลาที่วัดหนังหรือวัดโคนอนเนี่ยมีการสร้าง พระนะครับก็จะเชิญหลวงปู่ไปปลุกเสกด้วย อันนี้ฮะและอาจารย์ท่านอื่นก็อย่างเช่นพระสังฆราวิมลชุ่มนะครับวัดพลับ ก็เป็นอาจารย์ที่สอนหลวงปู่ทางด้านเรื่องของ ยันพุทโธครับนะฮะวัดพลับนะฮะส่วนหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมาดันมั้งที่อยู่ที่สุพรรณบุรีเนี่ยอำเภอสองพี่น้องเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นยันอะไรนะครับตัวนี้แต่ว่าหลวงปู่ท่านไปเรียนกับหลวงพ่อโหน่งเหมือนกันนะครับในสมัยนั้นน่ะหลวงปู่ท่านชอบออกธุดงค์นะครับ ไปต่างๆนานาคู่กับท่านจะไปคู่กับ ในยุคแรกนะครับท่านจะไปคู่กับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับแล้วก็ อีกองค์หนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่า อะไรนะฮะสมภารวัดดังชีนะครับ นะฮะผมอันนี้ไม่ปรากฏชื่อว่าสมภารวัดดังชีชื่ออะไรแต่ตามที่ฟังมานะครับว่าสมภารวัดดังชีองค์นี้เนี่ย เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อวัดปากน้ำองค์ก่อน องค์หลังจากหลวงพ่อสดนะครับนะฮะ ที่ฟังมานะครับเพราะเขาบอกว่าที่ผมฟังมาจากพระอาจารย์ที่อยู่ที่วัดปากน้ำเล่าให้ฟังนะครับประมาณนั้นนะฮะ ท่านทั้งสามรูปเนี่ยชอบธุดงค์ ไปในสถานที่ต่างๆนะครับก็มีบอกว่าหลวงปู่เนี่ยท่านขึ้นไปเหนือนะครับหลายรอบมากนะครับ ไปสักการะ พระสารีริกธาตุพระเจดีย์ต่างๆทางภาคเหนือ แล้วก็มีบางทีหลวงปู่ก็จะลงไปทางใต้นะครับ นะ ไปจำวัดที่ปัตตานี นะครับแล้วก็มีเดินทางข้ามไปที่ประเทศสิงคโปร์ด้วย กล่าวกันว่านะครับมีการสร้าง พระพุทธบาทจำลองที่สิงคโปร์โดยที่ใช้ไม้สัก แกะนะครับประดับมุกนะครับซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ย วัตถุโบราณชิ้นเนี่ยเป็นวัตถุโบราณที่อยู่ใน พิพิธภัณฑ์ของทางสิงคโปร์นะครับซึ่งแต่เราไม่รู้นะฮะว่า วัดที่ดังกล่าววัดไทยในสิงคโปร์เนี่ยวัดนั้นเนี่ย คือวัดอะไรนะครับอันนี้ไม่มีข้อมูลเพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยที่หนังสือแต่ละเล่มเนี่ยบันทึกไว้ตามมาก็จะบันทึกแบบ copy มา แบบนี้ครับก็เลยจะไม่ทราบอย่างตัวผมผมก็พยายามจะถามเชิงลึกแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลเขาบอกว่าถ้าวัดนี้มันมีตัวตนจริงๆหรือจะอะไรจริงๆมันน่าจะต้องดังนะแต่บางครั้งบางคราอาจที่มันไม่ดังเนี่ยเพราะอาจจะไม่มีคนไป ให้ความสำคัญหรือ ไปตรวจดูตรงนั้นหรือบางทีมันมีเหรียญเนี่ยเหรียญพัทธสีมาผูกพัทธสีมาวัดที่มาเลเซียเนี่ยเขาบอกหลวงปู่โต๊ะไปปลูกเสกเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้ว่า เหรียญนั้นคือวัดอะไรหรือจะอะไรนะแต่ผมก็จะพยายามนะครับที่ว่าถ้ามีโอกาสมาก็จะมาแชร์แบ่งปันให้ฟังนะครับนะหลวงปู่เนี่ยกลับมาที่หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่เมื่อ พอตอนที่ประมาณทัก หลังปี 2500 เนี่ยหลวงปู่ก็จะเริ่มที่จะอยู่วัด เพื่อจะรักษาเพื่อจะทำหน้าที่ในฐานะเป็นเจ้าวาดวัดประดู่ฉิมพีอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็ได้ออกไป รับกิจนิมนต์ในการที่ปลูกเสกพระรุ่นต่างๆนะครับโดยที่จริงๆแล้วหลวงปู่เนี่ย ท่านอยากไปแสดงธรรมะนะครับ นะฮะ แต่ในแต่ละที่ในหนังสือพินัยธรรมเนี่ย ในบทพินัยธรรมเนี่ยหลวงปู่เคยเขียนไว้นะครับว่า ฉันเนี่ยอยากไปแสดงธรรมแต่เอาฉันไปนั่งปก ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรขอให้ฉันไปนั่งปกและได้แสดงธรรมฉัน ก็ดีใจแล้วฉันก็ดีใจแล้วอะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้ก็คือแสดงว่าหลวงปู่เนี่ยท่านจริงๆแล้วเนี่ย ใครรับของกิจนิมนต์มานะท่านรับหมดแต่ท่านก็อยากเพราะท่านอยากไปแสดงธรรมนะครับนะฮะหลวงปู่เนี่ยนะสมณศักดิ์ก็หลวงปู่ก็ได้ หลวงปู่ได้ขึ้นเป็นพระครูยกิจนะครับนะฮะในตอนแรกๆนะครับในช่วงสัก ก่อน2516พอ2516เนี่ยท่านก็ได้เป็น ได้พัดยศนะครับเป็นพระสังฆวิมลเถรนะครับ นะฮะแล้วก็ปี2521เนี่ยท่านก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชสังฆวิมลเถระนะครับก็คือเป็นชั้นราชาคณะเลยนะครับ นะฮะก็เรียกว่าเป็น ยศของท่านนะครับแต่ก่อนเนี่ยหลวงปู่ท่านเคยพูดนะครับ เวลาอันนี้คำพูดกับคำบอกเล่าของทางรุ่นพี่นะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลา เรียกหลวงปู่ว่าท่านเจ้าคุณเนี่ย หลวงปู่จะทำว่าหลวงปู่จะเงียบแล้วหลวงปู่ก็จะบอกว่า หลวงปู่ก็จะชี้นะครับไปที่พัดยศ ของท่านเนี่ยว่า ท่านเจ้าคุณอยู่นู่น นี่หลวงปู่อยู่ตรงนี้ ชั้นหลวงปู่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย คือหลวงปู่ท่านไม่ได้ยึดติดในเรื่องของยศศักดิ์ ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วท่านอยากจะ อยู่กับ ทาง ประชาชนอยู่กับอะไรเพื่อจะได้ช่วยเหลือ นะฮะด้วยแสดงธรรมให้ประชาชนมากกว่าในการที่ท่านจะได้ยศศักดิ์และก็ทำงานในส่วนของคณะสงฆ์อะไรอย่างนี้ท่านจะไม่ได้อยากจะอยู่ในหมวดตรงนั้นนะฮะในสมัยตอนที่ท่านเนี่ย ได้จำวัดที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับก็มีหลายที่ที่ท่านไปอย่างเช่นวัดถ้ำสิงโตทองหรือพระธาตุศพฝางนะครับท่านก็จะมีอนุเคราะห์วัดหลายๆที่นะครับ นะฮะอย่างที่วัดถ้ำสิงโตทองเนี่ยเขาก็กล่าวกันว่า ก็มีพระเกจิอาจารย์นะครับอย่างเช่นพระยาสังวร หลวงพ่อเกษมหลวงปู่สุดเนี่ยหลวงพ่อสุดเนี่ย นะฮะเดินทางไปนั่งสมาธิแล้วก็คุยเขาเรียกว่าคุยธรรมเทศนากันนะครับ คุยธรรมะกันนะครับ ประมาณนี้ครับสนทนาธรรมเขาเรียกอย่างนั้นสนทนาธรรมกันเป็นประจำนะครับที่วัดถ้ำสิงโตทองนะครับแล้วก็ ท่านก็ ในแต่ละวัดในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีหลายวัดมากที่ท่านเขียนไว้ในพินัยธรรมเช่นวัดอัปสรสวรรค์ที่ท่านบอกว่าเป็นวัดที่ มีพระประธานเยอะที่สุดถึง28พระองค์ นะครับหรือวัดต่างๆที่ท่านบอกว่า วัด พระประธานวัดต่างๆในที่โน่นที่นี่เนี่ย ผมจำไม่ได้นะฮะน่าจะเป็นวัดเวหรือวัดอะไรเนี่ยที่ท่านบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับนั่นน่ะท่านก็จะ มีเขียนเรื่องราวต่างๆให้คนเนี่ยว่าบางทีก็บอกว่า ไม่ต้องมาวัดท่านก็ได้ไปวัดนั้นวัดนี้ก็ได้ไปช่วยกันยังไงทุกท่านก็คือเป็นศิษย์สถาคตเหมือนกันทั้งหมดนะครับ นะหลวงปู่ท่านก็ เจริญนะครับในเรื่องของธรรมะนะครับดำเนินชีวิตมาได้ ถึง94พรรษานะครับ94ปีนะครับนะฮะจริงๆก็คือ93ปีกว่าเพราะท่านเนี่ย มามรณะในวันที่5มีนาคม2524ซึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึง ไม่ถึงก็ถึงวันเกิดของท่านแล้วนะครับแต่ท่านก็มรณะในวันที่5มีนาคม2524นะครับ นะฮะก็มรณภาพไปนะครับมรณภาพไปเสร็จก็มีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9แล้วก็ทรงให้ สมเด็จพระโอรสาธิราชรัชกาลที่10ในปัจจุบันเนี่ย ดำเนินการนะครับโปรดเกล้าให้ดำเนินการจัดพระราชพิธี ที่ วัดเทพ วัดเบญนะครับ วัดเบญนะวัดบวรหรือวัดเบญเนี่ยผมจำไม่ได้วัดบวรนะครับแล้วก็ได้มีการพระราชทานเพลิงศพนะครับที่วัด เทพศิรินทร์นะครับในเวลาต่อมานะครับ นะฮะอันนี้ก็คือคร่าวๆครับ ของเรื่องของหลวงปู่ในแบบฉบับประวัติหลวงปู่ในแบบฉบับของผมนะครับในประมาณนี้นะครับ นะก็หลวงปู่ท่านก็มีความเมตตามากๆนะครับอันนี้ก็ ถ้าหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้จักหลวงปู่ในด้านของพระเครื่อง แต่ผมจะพยายามจะพูดถึงเรื่องพระธรรมที่หลวงปู่ท่านพูดไว้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับหลวงปู่เนี่ยท่านจะบอกว่า ให้รักษาศีลห้านะครับสัมมาอาชีพสุจริต พุทธคุณจะหนุนนำเองนะครับ หลวงปู่ท่านบอกว่าพระเครื่องมันก็เหมือนกับผีอะครับ ก็คือแค่วัตถุชิ้นหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือพระธรรม ถ้าคุณจะครองพระเครื่อง โดยใช้พระธรรมอ่ะผมว่าจะดีที่สุด พระธรรมก็คือ คำสั่งสอนศีลห้านะครับ ก็จะครองแล้วจะประสบความสำเร็จในความดำเนินชีวิตนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปเดี๋ยวจะทำเรื่องของประสบการณ์ต่างๆที่ว่ากับตัวผมกับเรื่องของหลวงปู่ที่ผมมีความรู้สึกหลวงปู่ท่านเมตตาผมยังไงช่วยเหลือผมยังไงนะครับเพื่อจะมาแบ่งปันให้ทราบ นะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่เบสพารวยนะครับ ก็หาซื้อได้ที่บน Facebook ผมนะครับ นะฮะสามารถจับจองได้ครับราคายุติธรรมมีบริการฝากตรวจนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ